เอาติดเครื่อง
อ่ะนะครับสวัสดีนะครับพี่น้องชาว
เดี๋ยวเครื่องบติ
Facebook YouTube ที่เคารพรักนะครับ
ด
วันนี้นะครับจะพามารีวิวนะครับ เจ้าใบตัดหญ้าที่คมที่สุดในโลกนะครับเท่าใบมีดโกนนะครับพี่น้อง
คมคมที่สุดในเขตบ้านตำบลกระโพ
โอเคนะครับมาเริ่มเลยคุณพ่อเนาะ
อ้าว
นี่บวิดนี่
เอามา คนไปรักขายยานั่นเลย สุดยอดเลยไม่บอกเขาเลยสุดยอดเลย
โอ้สุดยอดสุดยอดนะครับสุดยอด
ไม่เถียงกับเส้นเลยน่ะ
โอ้ โอ้สุดยอดนะครับใบตัด นะครับ คมเท่าใบมีดโกนนะครับโอ้ โอ้
ตัดข้าวก็ได้ตัดข้าวไม่ต้องจ้างคนเกี่ยวเลยบอกเขา
โอ้ สุดยอดเลย
ต้องไปหารถเกี่ยว
โอ้
ใบนี้ตัดข้าวได้สบายเลย
แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียว วัวนะครับสี่สิบห้าสิบตัวนะครับ ตัดหญ้าแป๊บเดียวนะครับ
ไปตัดหญ้าตัดหญ้ามาเป็นมาบอกพ่อกล้วยไปสอนให้ก็ได้
เขาดีกว่าตัวนั้นอีก ตัวนั้นใบมันอ่อน ปุ๊บโอ้ โอ้ โอ้ลากยาวเลยครับ ลากประมาณ สองเมตรห้าสิบนะครับความ ความหนา หน้ากว้างนะครับ โอ้ กับใบตัด นะครับ ทองเพชรใบตัดซิ่งนะครับพี่น้อง ท่านใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามที่ นะครับ เฟซบุ๊ก ทองเพชรจำเริญใหญ่นะครับ หรือโทรนะครับศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ หก สี่นะครับพี่น้อง เรามาชมใบตัดกันต่อนะครับโอ้ ทำไมตัดได้สวยแท้โอ้ โอ้ตัดทั้งดินทั้งอะไรเลยนะครับนี่ หญ้านะครับหญ้านี้เขาเรียกหญ้าไนนะครับหญ้าไนนะครับ เป็นตระกูลพันธุ์เดียวกันกับแพงโกล่านะครับพี่น้อง มีความ อุดมสมบูรณ์นะครับแข็งแรงโปรตีนสูงนะครับ เหมาะกับ นะครับเป็นอาหารสัตว์นะครับพี่น้อง
นี่มาเครื่องไม่แรงเครื่องมันแรงเครื่องมันแรงบอกเขาเครื่องมันแรง
โอ้นะครับ โอ้ตัดเร็วมากๆนะครับตัดเร็วตัดสวยตัดไวด้วยนะครับ สำหรับใบตัดหญ้านะครับ ตัวนี้นะครับพี่น้อง โอ้ สุดยอดนะครับละเอียดจิ๊บเท่า เท่ารถตัดเลยนะครับเออ นะครับ
มีคนเชื่อมมั้ย มีคนเชื่อมมั้ย เรื่องใบเกี่ยวข้าว
โอ้
ต้องไปจ้างรถเกี่ยวหรอก เราที่ตัดเลย ฟางได้ฟางเยอะด้วย
ตัดสวยตัดเร็วตัดแรงนะครับพี่น้องใบตัด
ใบนี้สุดยอด
โอ้นะครับกวาดคะกวาด
ลงทุนอะไรมากมาย
กวาดหญ้าเป็นกองนะครับกวาดหญ้าเป็นกอง โอ้นะครับถูกดินนะครับถูกดินยังไม่เป็นไรนะครับ อย่าให้จะถูกไม้กับหินนะครับพี่น้อง สำหรับใบตัดตัวนี้นะครับ โอ้เล็ม โอ้ ระวังนะนะระวังนะครับ กลัวถูกไม้นะครับถ้าถูกไม้หักเลยนะครับ ถูกถูกโตนะครับถูกโตกับถูกก้อนหินนะครับ
พอยังโอเคยัง
โอ้อ่ะนะครับ โอ้ตัดแป๊บเดียวนะครับสิบนาทีนะครับ
เยี่ยมมั้ย
โอ้
ตัดหญ้าก็ตัดจังซี่
ตัด
เขาว่าเอาไว้ขายก่อนว่าให้ไปตัดทั้งคน
นะครับ เจ๋วเลยนะครับพี่น้อง โอ้ตัดหญ้าได้ฝีมือนะครับเป็นที่อะไรนะคุณพ่อเป็นที่คนหรือว่าเป็นที่ใบตัด
โอ้ที่ใบตัด
โอ้เป็นที่ใบตัดนะครับไม่ไม่ใช่เป็นที่ฝีมือคนนะอู้ตัดได้สวยมากๆนะครับ
ที่ใบตัดอยู่ที่ใบตัด
กับใบตัดนะครับ
อยู่ที่ใบตัดอยู่ที่ใบตัด
ทองเพชรใบตัดซิ่งนะครับพี่น้องอู้ ดูคมที่อู้
โปรโปรโมชั่นโปรโมชั่นสำหรับคนที่เห็นผ่านคลิปนี้ราคา ราคาเท่าไหร่
สามร้อยเก้าสิบเก้า
สามร้อยเก้าสิบเก้า
อู้สวยเนาะ
อย่างงามอย่างงาม
หญ้าก็สวยด้วยนะครับอ่ะ
หน้าก็สวย
นะครับท่านใดที่ต้องการใบตัดนะครับและต้องการพันหญ้าไนท์นะครับ
ปกติแล้วผมเคยใช้มาเอาได้ยินวะ
อ่ะ
ผมเคยใช้มานี่ตัดไม่ถึงหน้าเลยหมดคมแล้ว
โอ้นะครับ
ตัวนี้สุดยอดเลยนี่
นี่ รีวิวจากผู้ใช้งานจริงนะครับคุณพ่อกล้วย
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
อืมนะครับตัดเร็วตัดแรงตัดสวยตัดไวนะครับต้องใบตัด ทองเพชรนะครับใบตัดซิ่ง
นี่ใบตัดซิ่ง
โอ้ อ่ะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ